สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Aries J ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะแปลกตาไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าปกติเราก็อยู่ที่ห้องกันใช่ไหมคะ แต่ว่าเราอะคิดได้พอดีว่าเอ๊ะเราจะทำ คลิปที่มันแปลกใหม่ก็คือช่วงนี้เขากำลังฮิตเขาเรียกว่าอะไรอะ แคมปิ้งกันอยู่ใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็เป็น บุคคลที่น่าจะมีความ สนใจอยู่นิดนึงนะคะ ก็เลยซื้ออุปกรณ์แคมปิ้งมานะคะ ซึ่งในความเป็นจริงเราก็ไม่ได้ซื้อเองหรอกนะคะเราก็เป็นการซื้อมาด้วยความรักนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเปิดดูช่วงนี้นะคะ อุปกรณ์ของ K2 นะคะ ก็จะมี ของที่น่าสนใจอยู่หนึ่งอย่างนะคะ ที่เราเห็นแล้วเราก็สนใจระดับหนึ่งนะคะ ก็คือเต็นท์นะคะ เป็นเต็นท์กระโจม ก็ได้ทำการสั่งมาจากร้านนี้นะคะ ร้านนี้นะคะ เราก็ จะมาเปิดให้ดูกันนะคะ เพราะว่าวันนี้เราก็ได้พัสดุมาแล้วก็แบบตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ขอหาย เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพูดให้ฟังนะคะสำหรับคลิปนี้มันก็เป็น part ใหม่ที่เราแบบอยากจะตั้งชื่อว่าเป็น camping route แล้วกันนะคะ camping route แล้วกัน นี่ค่ะ เราได้มาจาก นี่นะคะ นี่คือร้านที่เราสั่งมา เราสั่งมาจากตรงนี้นะคะชื่ออะไรอะ กาฬสินธุ์แคมปิ้งนะคะ ส่วนตรงนี้เราขออนุญาตปิดที่อยู่ไว้แล้วกันนะคะ มาดูกันนะคะ อุ้ยมันก็จะมีความเขินๆ ในการ unbox นะคะ จริงๆอ่ะสั่งก่อนวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่ 19 มกราคมนะคะ ก็สั่งไปตั้งแต่ช่วงธันวาเป็น pre-order นะคะ pre-order เปิดออกมาแล้วก็จะประมาณนี้นะคะโอ้แพ็คอย่างดีนะคะ ถือว่าแพ็คอย่างดีระดับหนึ่งเลย นี่นะคะ แพ็คดีแพ็คดีแพ็คดีเลยแหละ เผื่อใครที่หงุดหงิดเวลาเราปิดเปิดคัตเตอร์นะคะ เราก็จะคุ้นชินกับการปิดเปิดไว้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเปิดไว้อย่างเงี้ย แล้วก็ไปวางทิ้งไว้เผื่อมีคนแบบมาเดินเตะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะอันตราย เราก็จะแบบเปิดเปิดปิดปิดนะคะ นี่แกะ bubble ออกแล้วก็จะประมาณนี้ อุ๊ย ของ K2 ก็จะได้สติกเกอร์ตัวนี้มา เขาจะมีความเป็นแคมปิ้งแบบนี้นะคะ K2 Outdoor Research นะคะ K2 Outdoor Research แล้วก็ได้ ตัวนี้มา ข้างหลังเขียนเป็น กาฬสินธุ์แคมปิ้ง 17 เดือน 1 ปี 65 นะคะ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ discount 100 บาทในสัปดาห์หน้านะคะ เอ้ยไม่ใช่ ในครั้งหน้านะคะ gift voucher แล้วก็ได้สติกเกอร์เหล่านี้มา กาฬสินธุ์ A System ของ K2 แล้วก็สติกเกอร์ของ K2 มา แต่ว่าส่วนตัวเราก็จะไม่ค่อยชอบสติกเกอร์เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าบางคนก็จะมีคนที่เขาชอบ อุ๊บ อันนี้คือเต็นท์นะคะเนี่ย เป็นเต็นท์กระโจมนะคะ เหมือนกับว่าจะมาใหม่ เราดูในรายละเอียดมันก็จะเป็นสำหรับ 4-5 คนนะคะ นี่เรามาดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง แต่ว่าเรากลัวเปื้อน เราจะขออนุญาตเปิดในกล่องนี้แล้วกันนะคะ เพราะว่าไม่ได้เอาผ้ารองมา อุ๊ย ถือว่าดีเลยนะเนี่ย น่ารักมากเลย เห็นไหมคะ ก็จะมีตัวล็อกแบบนี้ให้ เขาเรียกว่าอะไร
เข็มขัดหรือเปล่า
ไม่ใช่ ไม่น่าใช่เข็มขัดนะคะ
เข็มขัดล็อกแหละไม่ใช่ซิปเนาะ
ตัวล็อกอะ ไม่ใช่ซีฟนี่ ซีฟอยู่ตรงนี้ อุ๊ย สีน่ารัก ทุกคน ทีแรกนะคะ เราจอง คือเราตัดสินใจในการจองหลังจากที่เห็นโพสต์นะคะ ประมาณสักกี่วันอะ 2-3 วันได้ไหม ประมาณนั้นแหละค่ะ แต่ว่าเขาก็โพสต์ขายนานแล้วแหละ โพสต์ให้จองนาน แต่ว่าเราอะเพิ่งมาตัดสินใจได้ประมาณนั้นนะคะ แล้วทีนี้เขาก็จองกันเยอะแล้ว เราจองได้สีเทา มันจะมีสีดำหรือเปล่าไม่แน่ใจ สีครีม สีเทา สีเขียวนะคะ ประมาณนี้ แต่ว่าที่แรกอะเราตามหาสีเขียว เพราะว่าโต๊ะเราก็สีเขียวไง
เก้าอี้
อ๋อ ขอโทษค่ะ เก้าอี้แล้วก็สีเขียวไง ก็เลยอยากให้มันเป็นเข้าธีมสีเขียวนะคะ ทีนี้ก็เลยไปจองเขาก็บอก ตัวแทนหลายหลายที่มากทั้งกาฬสินธุ์อุดรอุบลอะไรก็แล้วแต่สารคามอะไรก็แล้วแต่คือแบบเขาบอกว่าสีเขียวหมด เดี๋ยวคลิปนี้เราจะเอาเป็นคลิปหน้าเราต้องมาสนใจอันนี้ก่อน สีเขียวหมดแล้วก็เลยโอเคค่ะงั้นเอาสีเทาก็ได้ แต่ว่าขอ remark ขอ mark ให้หน่อยนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าสีเขียวมันหลุดจองยังไงก็ขอตรงนั้นนะคะ ก็เลยไปทักไปถามสีเทานะคะ ที่จองไว้เขาบอกว่าสีเขียวมีหลุดจองแล้วก็เลยได้ตัวนี้นะคะ ซึ่งก็ดีใจแล้วก็โชคดีมากๆอ่ะพอเปิดออกนะคะ ก็จะมี2ตัว นี่แบบนี้อ่ะอันนี้แกะออกแล้ว น่ารักนะคะ อันนี้ชอบมาก สะดวกพกพาง่าย เก็บง่าย เก็บสะดวกนะคะ แล้วก็มีตัวเล็ก อันนี้น่าจะเป็นพวกสมอพวกอะไร อุ้ยแต่อันนี้นะคะ นิดนึงนะคะ รู้สึกเสียใจอ่ะ
ไม่เป็นไรสมองมันก็แหลมมันธรรมดาแหละ
ปกติสมอมันก็แหลมเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะคะ
ปกติแต่ว่าน่าจะมีที่เก็บซองข้างในเนาะ
แต่ว่าใช่จริงๆก็น่าจะแบบอุ้ยก็ไม่ก็เสียใจนิดนึงนะคะ
ไม่เป็นไร
แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าเต็นท์ยิ่งใช้งานบ่อยมันก็ยิ่งแบบว่าแสดงให้เห็นถึงความแบบ ขยันในการใช้งานของเรานะคะ อ่ะ อุ้ยลืมบอกไปเนี่ย ตอนที่พับเก็บมันก็จะมีตัวรัดแบบนี้มานะคะ เข็มขัดแบบนี้
อืม
ก็ น่ารักนะคะ ชอบ อ่ะวางไว้ เราจะดูอันไหนก่อนดีคะ เราดูอันไหนก่อน
ดูสมอก่อนนะ
ดูสมอก่อนแล้วกันนะคะ อันนี้ขออนุญาตวาง
ในไว้กลางทีหลัง
ไว้เก้าอี้ดีไหม
โอเคครับ
อ่ะ มาดูตรงนี้นะคะ ถุงสมอนี่ ตัวเราก็จะประมาณนี้นะคะ เปิดดูก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะไปกางกันนะคะ แกะออกนะคะ มีอะไรบ้างนะ อันดับแรกเลย ได้ตัวเชือกมา อันนี้คือเรียกว่าอะไรอะ 1 2เดี๋ยวเราจะเก็บทีหลังอยู่นะคะ อุ้ยเปื้อน 3 4 5 6ได้มา6ตัวนะคะเชือกแบบนี้
หกเส้น ตัวรั้งเต็นท์กับสมอไง
เดี๋ยวต้องไปดูก่อน แกะดูไหม
เดี๋ยวกลางให้ดู
เดี๋ยวกลางเนาะ
โอเค
ต่อไป นี่ เราก่อนหน้าที่เราจะมาทำคลิปนะคะ ทุกคนเราก็ได้ไปดูคลิปของท่านอื่น ก็แบบว่าเราตื่นเต้นกับอันนี้มากเลยเนี่ย มันน่ารักนะคะ คือสมอก่อนหน้านี้ คือสมอก่อนหน้านี้มันจะเป็นสมอปักธรรมดาแบบแท่งยาวแบบเนี้ย ไม่มีอันเนี้ย มันก็จะมีลูกเล่นแบบนี้นะคะ ซึ่งน่ารักมากตัวชอบนะคะ น่ารักน่ารักนะคะ ได้มากี่ตัวอยากรู้ไหม
นับให้ดูหน่อย
เดี๋ยวเราขอวางแบบว่าเรี่ยราดก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะกางเต็นท์อยู่ เดี๋ยวมันจะ เอาเข้าเอาออกมันจะซ้ำซ้อนเกินไปนะคะ อ่ะ อันนี้เป็นถุงสมอมีแค่นี้ มีสมอมาทั้งหมด 2 4 6 8 10 12 14 16 ได้สมอมาทั้งหมดนะคะ 18 ตัวนะคะ 18 ตัว ลักษณะรูปร่างตัวแบบ
เป็นเกลียวเนาะ
เหมือนเดียวแบบเดียวกันหมดนะคะ
เป็นเกลียว โอเค
ข้างบนจะเป็นแบบเรียบ ข้างล่างก็จะเป็นเกลียวนะคะ เป็นเกลียวเนี่ยน่าจะล็อกดินได้ดีละมั้ง
ใช่ครับ
ล็อกกับดินได้ดีนะคะ ก็เขาเรียกว่าอะไรอะ ใส่ใจรายละเอียด เป็นการใส่ใจรายละเอียดมากนะคะ คือแบบว่าเราชอบมันน่ารักมากเลยนะคะ ประทับใจชอบนะคะ ต่อมา มาดูอันนี้นะคะ ตัวนี้มีอะไรบ้างนะ ตัวนี้มีอะไรบ้างนะคะ เปิดออกมา อุ้ย นี่ห่อเข้ามาข้างใน น่าจะเป็นเสาหรือเปล่า
ใช่โครงเต็นท์
เป็นเสา อ่ะมาเปิดดูอันนี้นะคะนี่ถุงระดับเดียวกันถุงรูปแบบถุงแบบเดียวกันนะคะแต่ว่าขนาดก็จะต่างกันกับถุงสมองเมื่อกี้นะคะ เสานะคะนี่ก็จะมาประมาณนี้ ท่อๆแบบนี้นะคะ ยาวประมาณนี้
แล้วก็ต่อกันหน่อยใช่ไหมครับ
ใช่ 1 2 3ทำไมเขามัดมามันเป็น
โอเค
แบบเดียวไอ้ท่อเดียวกันเหรอ4 5 6อุ้ยต้องไป7 8 9 10 10นะคะแต่ว่าเราเห็นอันนี้อันนึงน่ารักมากซึ่งเราต้องมาเดาเราจะมาดูทีหลังว่ามันจะประกอบยังไง นี่เราเห็นอันนี้นะคะน่ารักมากเลย K2 Outdoor Research นะคะ K2 Outdoor Research น่ารักมากเลยนะคะสีจะเป็นสีดำด้าน เป็นสีดำด้านนะคะออกจะเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอะโครเมียมเหรอ นั่นแหละหรือว่าเดาเอาก็ไม่รู้นะคะก็จะ
เบาไหมเบาไหม
เบามากค่ะเบาพกพาง่ายเบาแบบเบามากเลยค่ะ
โอเคครับ
น่าจะประมาณสัก 2-3 ขีดได้อันนี้เดานะคะแต่ว่ามันเบาจริงๆนะคะ สวยชอบเพราะว่าเป็นคนชอบสีดำด้านอยู่แล้วนะคะก็เลยชอบ ตรงนี้ก็จะมีคราบอะไรก็ไม่รู้มานิดนึงนะคะเดี๋ยวไปทำความสะอาดน่าจะได้เช็ดออกก็ได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อย เรามาดู ทีนี้อันนี้คืออะไรเอ่ยอะ โอ้มันจะมี เปื้อนอะ จริงๆมันต้องมีที่รองเนาะแต่ว่าที่รองไม่ได้อยู่ห้องค่ะที่รองอยู่ข้างนอก อ่ะมาดูอันนี้ก่อน อันนี้น่าจะเป็น ที่คลุมข้างนอก อันนี้เป็นผ้าที่คลุมข้างนอกอ๋อนี่เป็นที่เหมือนกับ
เต็นท์ตัวนี้คือตัวเต็นท์
ตัวเต็นท์
อ่า
ข้างนอก เนี่ยค่ะตัวเต็นท์
ตัวที่วางคือตัวพื้นหรือเปล่าตัวดำอ่ะคือพื้นหรือเปล่า
เนี่ย
โอเค
แบบว้าวขอย้ายนะคะ นี่ โอ้ยสวยอ่ะ ตัวนี้ มันจะมีลายเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ โอ้ยไม่ชอบการของใหม่เปื้อนเลยอ่ะไม่ประทับใจเวลามีของใหม่เปื้อนนะคะ แต่ว่ามันก็ต้องเปื้อนแล้วเนาะเต็นท์ นี่ก็จะมีผ้าตัวนี้เดี๋ยวเราก็จะมาดู ตอนกลางเนาะ
ในกลาง กลางให้ดูหน่อยกลางคนเดียวกลางได้ไหม
กลางคนเดียวเลยเหรอ
อ๋อกลางช่วยก็ได้เอาไปกลาง
กลางช่วยไหม
โอเคโอเค
เดี๋ยว
ไปกลางตรงนี้ก็แล้วกันเนาะ
มันมีมุ้งจริงๆมันมีนี่ไงมุ้งอ่ะ เอ้ยตอนนี้ทุกคนก็ยังดูไม่ออกหรอกว่ามันจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราจะไปกางเต็นท์กันนะคะ ก็ของเขาทำแบบว่า มาเธอมากเลยมากางช่วยเขาเร็วตรงผ้าไอ้ตรงไหนเป็น เอาไปอธิบายดีกว่า นี่มันมีรู ทุกคนดูนี่สิ แต่ละอันน่ะมันจะแบบต่างกันอย่างนี้นะคะ บางอันก็จะมีรูแบบนี้เห็นไหม นี่แล้วก็จะบางอันก็จะมีแบบนี้นะคะ วิธีทำนะคะ เอาใส่กันน้ำต้องเอาใส่กัน ให้เรากดตรงนี้ฟุบ แบบนี้นะคะ นี่ แล้วมันก็จะรูดเข้าแบบนี้นะคะ เห็นไหมเนี่ย แล้วก็ ฟุบ เนี่ย ตัวล็อกเลยนะคะ ดีเลย ตอนนี้กางขอบนอกได้แล้วนะคะ เดี๋ยวไม่ใช่ขอบนอกทีต้องเรียกว่าชั้นแรก เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ อ่ะ ไปรูปไปล่างนิดนึงนะคะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดก็จะมีลาย K2 ตรงนี้นะคะ นี่ซิปเต็มเลยอะ ประตูนะคะ ถือว่ากว้างมากเลยนะคะ ขออนุญาตนะคะ นี่ K2 น่าจะมีสองฝั่งนะคะ กับฝั่งนี้ เสานะคะ เสาที่แบบว่าเป็นท่อนๆให้มานะคะ มีทั้งหมด2เสาเอาแบบ นี่ขึ้นตรงนี้นะคะ ดันตรงนี้ลง ก็จะมีมุมแบบนี้ กระเป๋าเล็กเหรอ Made in China ก็จะมีมุมทั้งหมดตืดกว้างเลยนะคะทุกคนเขาบอกว่าเป็นเต็นท์ที่ประมาณสัก 4-5 คนนะคะ
เราลืม
ว่า
อันนี้ก็ต้องใส่หัวเสา
อันนี้นะคะเพิ่งเห็น อันนี้ใส่หัวเสานะคะอุ๊ยเดี๋ยวเราขอรีวิวอันนี้ก่อน
เราต้องใส่หัวเสา
หนักระดับหนึ่งนะคะ นี่ก็จะขยับเขยื้อนได้แบบนี้หนักระดับหนึ่ง น่ารักมากเลยค่ะสี
ใส่หัวเสา
ตรงนี้เราจะใส่หัวเสาตรงนี้ ชี้ให้ดูหน่อยค่ะ นะคะ เพื่อจะให้มันแบบ เนี่ย ถ้าไม่ใส่มันก็จะแบบทับกันอยู่อย่างเงี้ยไม่สวย
เราต้องใส่หัวเสา
นี่แล้วอุ้ยทับหัวเขาแล้วนะ
เราต้องใส่หัวเสา
อ่ะเอาใส่หัวเสาให้หน่อย
โอเคเดี๋ยวค่อยถ่าย สักครู่
อุ้ยมุมนี้น่าบานมากเลย นี่นะคะ ใส่เรียบร้อยแล้ว หักให้ดู นี่ โอ้เห็นไหมก็ไม่รู้นะคะ นี่นะคะ นี่ หัวมัน อันนี้ถือว่าเรียบร้อยข้างใน เรียบร้อยข้างในนะคะ อันนี้ไม่ได้กางเต็นท์นอนตรงนี้นะเนี่ย แต่ว่า ออกมาที่มันแบบเป็นป่าเป็นธรรมชาติแบบนี้เพื่อที่จะให้มันเข้ากับคอนเทนต์นะคะ อากาศกำลังดีเลยนะคะ เราจะไป ทำข้างนอกกัน มือเปื้อนแล้วนะคะ มือเปื้อนแล้วเพราะว่าเราหาหินอยู่แบบแถวเนี้ย ที่จะทุบสมอนะคะ รูปทรงมาแล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นการเขาเรียกว่าอะไรอะ จำลองนะคะ นี่สมอมีทั้งหมด10นับได้เท่าไหร่นะเมื่อกี้
8หรือเปล่า
18เหรอ แต่ก็ได้ใช้ทุกตัวนะคะ เพราะว่าอันแรกเราจะตึงกับตัวเต็นท์ที่เป็นมุ้ง ชุดที่2เราจะ เนี่ย ตึงกับตัวเต็นท์ที่เป็นผ้าข้างนอกนะคะ ผ้าใบเต็นท์นะคะ อุ้ยสวยมากเลย K2 Indian 5 www k2thailand.com แล้วเราก็จะใช้เชือกนะคะ มาดึงตรงนี้ แล้วก็ปักกับสมออีกรอบนึงดังนั้น ก็จะหมายความว่าเราใช้สมอทั้งหมด 18 ตัวครบนะคะ โอ้ยเดี๋ยวเราจะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งดีกว่าเนี่ย เก้าอี้ตัวเนี้ย นั่งสบายมากเลยค่ะทุกคน จริงๆอ่ะวิธีการปักสมอนะคะ เราควรจะปักเอียงๆนะคะ ปักเอียงๆเพื่อที่จะให้มันแบบไม่หลุดออกโดยตรงเนี้ยง่ายนะคะต้องปักเอียงเอียงกว่านี้นิดนึงจะดีนะคะ นี่เอียงประมาณนี้ แต่ว่าตอนนี้เราก็เลยทดสอบเฉยๆนี่คือหินนะคะ ที่แบบนำมาแบบเอามาทุบแถวนี้ ดินแข็งมากเลยนะคะ โลโก้สองฝั่ง
สมอตอกตอกเชือกให้นะสมอ
อะไรนะ
มันเชือกสมอตอก
เชือกสมอนี่ค่ะ
เข้าไป
เชือกตึงผ้าใบนะคะ ให้มันเป็นรูปทรงเนี่ยเห็นไหม ที่เป็นมวลๆที่เราให้ดูนะคะ ก็จะมาประมาณนี้ มัดกับสมอชุดที่3 เห็นไหมคะ เห็นไหม เมื่อกี้ว่าจะพาไปดูเขาไอ้ ซิปทางเข้า นี่ค่ะ ก็จะมีตีนตุ๊กแก เข้าไปดูเลยไหม ตีนตุ๊กแก ตีนตุ๊กแก อู้มือเปื้อนอะเสียดายจังเลย ตีนตุ๊กแก แล้วก็ซิป รูด อันนี้เสร็จหรือยัง ติดอะไรอ่ะ
โอเค
นี่นะคะ เดี๋ยวจะพา ฝากข้างนอก เป็นเชือกเลยนะคะ โอ้ กว้างเลยนะคะ กว้าง กว้างเลย คือแบบ ก็น่าจะนอนได้แบบ 4-5 คนจริงๆนะคะ แต่ว่าด้วยมันเป็นกระโจมแบบนี้ ข้างบนก็จะเล็กหน่อยนะคะ ดังนั้นการยืนพร้อมกันเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่แบบ เดี๋ยวเจ้าของต้องมาถ่ายให้เขาอะถ่ายให้หน่อย
เมื่อเราตอกสมอเสร็จแล้วนี่จะมีเต็นท์ข้างนอกผ้าใบแล้วก็อาจจะเป็นมุ้งด้านใน ชั้นที่สองนี่ชั้นที่หนึ่งแล้วก็ชั้นที่สอง เราไปดู
อ่ะ อันนี้ชั้นที่1ไม่ใช่เหรอ
ด้านในกันเนาะว่าความสูงของเต็นท์เนี่ย สูงเท่าไหร่
อันนี้
คนยืนอะสูงเท่าไหร่
เราสูง164นะคะ สูง164นะคะ แต่ว่ายังเหลือหัวให้ตรงนี้อยู่อะถ้าเกิดตรงกลางนะคะ ยังเหลือหัวให้ตรงนี้เยอะอยู่เลยนะคะ ถ้าเกิดว่ากลางดีๆ ตึงๆแบบดีๆอะน่าจะแบบโอเคอยู่ แต่ว่าอันเนี้ย เรากางแบบว่าทดลองให้ดูนะคะ ข้างในก็แบบว่ากว้างเลยอะ สบายเลยล่ะค่ะ สบายเลย สมมติว่าแต่ว่าเปื้อนนะแต่ถ้าแบบอยู่คนสองคนอย่างเงี้ย อยู่สองคนแล้วแบบ ของคนที่ไปเข้าไปแคมป์อะไรอย่างเงี้ย ก็แบบว่าพอดีเลยนะคะ สะดวกถือว่าสบายเลยนะคะ ชอบมาก ได้มาในราคา 3,880 บาทนะคะ อันนี้คือราคาจองนะคะ แต่ว่าราคาจริงอยู่ที่ประมาณสัก 4,100 ประมาณนี้นะคะ ค่ะนี่วันนี้นะคะก็มารีวิวนะคะ แชร์เรื่องราวที่เราแบบว่าไปสั่งซื้อเต็นท์ตัว K2 Indian 5 ตัวนี้มานะคะ ก็สำหรับส่วนตัวของเรานะคะ รู้สึกว่าโอเคเราก็ชอบนะคะ เพราะว่ามันเป็น อะไรที่มันแปลกใหม่สำหรับเรามาก ปกติเราก็จะนอนเต็นท์แบบเขาเรียกว่าอะไรอะเต็นท์ที่แบบทรงกลมมาที่เรานอนปกตินั่นแหละ แต่ว่าตัวนี้นะคะ ก็เป็นตัวหนึ่งที่แบบตื่นเต้นมากๆ ถามว่า คุ้มกับตังค์ที่เสียไป 3,000 เกือบ 400 บาท ไอ้ 4,000 บาทนะคะ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะคะ แต่ว่าในส่วนตัวแล้ว ก็ชอบกับการไปแคมป์อยู่ แต่ว่า โอ้โห ก็ไม่ได้ไปนานแล้วนะคะ แต่ก็เลยมีแต่อุปกรณ์นะคะ ไม่ค่อยได้ไปแคมป์เพราะว่าทำงานไม่มีเวลาไปไหนเลยนะคะ ก็คุ้มภาษีระดับหนึ่งถึงมากๆเลยนะคะ อุปกรณ์แคมป์เหล่านี้นะคะ ก็ถ้าถามว่าเรามีเยอะไหมมันก็ไม่เยอะแต่ว่าก็ไม่น้อยนะคะ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้ได้รับความสนใจเราก็จะมารีวิวเก้าอี้ตัวนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง นะคะ เป็นทรงเดียวกันของสนามเดินป่า แล้วก็อีกชุดหนึ่งนะคะ ก็แบบ มีที่จะมาแบบแบ่งปัน ให้กับทุกคนได้ชมนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ก็ยังไงก็ฝากรบกวนนะคะ ทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามในช่องของ Aries J ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปแล้วนะคะ ถ้าทุกคนอยากให้ทำอะไรลอง คอมเมนต์ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าทำได้เราก็จะลองทำดูนะคะ ยังไงวันนี้ขอลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
กด subscribe แล้วก็กดติดตามช่องเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย